มีล้างไหม
ไอ้น้อง มีล้างไหมไอ้ถามแล้วว่ามีล้างไหม <laughs> เอาตายเลย <laughs> เอ้ยตลกว่ะไม่มาเล่นเล่นเล่นลึก
ดูดิมันลวงพี่ได้ตลอดทุกรอบเลยเว้ยไม่มีคนกันเว้ยจะลำบากมากเลยกูตายทุกตาเลยกูไม่ได้เย่นเลยอ่ะ
ไก่อากันวะ ไม่เย็นเลยอะกูไม่ได้เย็นแล้วนะเฮียกูหงิดแล้วนะกูไม่เย็นแล้วนะนี่กูไม่ได้เปลี่ยนเล่นเย็น
มึงดูดิผ่านพวกมึงมาได้กันได้ผ่านมาเนี่ย3-4 ตัวเนี่ยเฮียผ่านมาหมดเลยเดี๋ยวมึงวอน4
อะไร
คนเดี๋ยวกูเล่นคนเดียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปออกคนเดียวละ
อะไรโอ้
แพ้ไปแล้วมันเฮีย
ยอะไรวะแพ้เฮียอะไรวะสามเลนเฮีย
มันก็เดินผ่านมาสบายๆให้ทำไงเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้อะไรวะมึงกันบ้านเนี่ยจบแล้วเนี่ย อ้าวกูตายเลยไม่กันแครี่ออกมึงมีหน้ามาถามคนอื่นกันเฮียใครกันมึงมันต้องล้วงมึงอยู่แล้วไอ้เฮียคือมึงงงอะไรวะแล้วอยู่ดีมึงก็ไปนู่นไอ้เฮียอะไรของแม่งวะเนี่ย นี่ดันสามเลนแล้วเนี่ยฮะนี่สามเลนแล้วนะ คืออะไรเนี่ย มาเข้าไปแล้วครับ อุ้ยสลับดีกว่าน้องจริงๆถ้าน้องไม่อยากลำบากน้องก็รีบสลับกับพี่ซะมึงจะแบนทำเฮียอะไรมอทอสไอ้สัตว์ ทะลึ่ง มาสอง กูมากะโลมนะ อ๋อมากะโลมอ่ะไม่ป่านะกูบอกก่อน อ๋อมึงมากะโลมเอาได้ดิ ได้งั้นเอาตัวใหม่กูไป อ้าวไอ้สัตว์มันเล่นเอง ดีมาก เฮียเล่นมากะโลม ได้เล่นไปเล่นไปสัตว์ ได้เจอ125จะรู้ มาแล้วมาแล้ว เฮียแลนป่า ได้เลยครับพี่ชาย ระวังจะโดนหมัดนะครับโดนแน่เลยว่ะ เฮียตานี้ถ้ามึงแจกไหนนนมันด่ามึงยันโคตรแน่ๆเลย เนี่ยเปิดใหม่ด้วยว่ะเฮียเอาวะ อุ้ยใบตึงๆ
เกิดแล้วอีก6 วิ3 วิ 2 วิเกิดแล้ว
เกิดนะ อีก9ครับอีก9อุ้ยอย่าไวโคตรเข้มอ่ะ
สวยนะ
เยเคสวยนะว่ะ
เฮ้ยเฮียเมดมาว่ะรับได้ปะ
เอาได้ป่ะ
เกือบตายเฮียเอ้ยป่าเมดเราแม่ง
เอ้าป่าเมดป่าเมด
ไม่บอก
ป่าเมดไม่มาวะ เมดแชลีน
โดนเยอะไหมนะไอ้เฮียนี่หลุดว่ะ
เมดเป็น อ๋อยันนี่หลุด
กูว่า
อ้าวไอ้นี่หลุดอ้าวหลุดไอพีทหลุด
สกัด มึงดูป้อมสกัดดิ
ดูป้อมสกัดดิ
สบายแล้วเรื่องนี้
<laughs> เฮียแม่งหลุดเวยหลุดตืด
นี่ ไม่ลำบาก
มาแล้วไง
เพื่อนใครวะ สกัดเพื่อนใครวะเว้ย
ไม่รู้เพื่อนใครอ่ะ ไปบนละกัน
นี่ โดนฆ่าด้วยสกัดไอ้สัตว์
หลุด ยืนนี่แล้วอ่ะยืนแอกแล้วอ่ะหลุดตืด
ทำอะไร โยนเฮีย
หลุดตืด ทรงนี้บอกเลยว่าเราใจแน่ๆเลยอ่ะเกมนี้ด้วย มาเอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ กัดมาแล้วกัดมาแล้ว เฮีย แอคแววเนี่ย บ้าเปล่าบ้าเปล่าน้อง ต่อยก่อนต่อยก่อน
พอกันเลยเฮียตีเนี้ย <coughs> ไม่เอาเฮียอะไรสักอย่าง
<laughs> ไม่เอาเหี้ยอะไรเลยวะ
เอ้า
เจ้าแม่
จากไหนอะ skill อะไรอะ
อยู่แล้ววะ คุยอยู่คนเดียวเลยอ่ะเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้มั้ย สวย
นี่
ยอมมันขึ้นข้างพุ่มนู้นนะ
มันยังไม่รู้เลยว่ามันเปิดไมค์ทั้งทีมอยู่ตอนเนี้ย สักพักอะป้าไปไหนวะ
ขากลับมาเล่นได้อยู่
ขากลับไหนวะกลับแล้วเนี่ยเอาดิ แล้วต่อยแล้วแล้วต่อยแล้วจะตายแล้ว ดูดว่าวเฮียขอบคุณมาก
ได้ปะงั้นอะพี่เป็นตัวโดนปะวะ
เอาโดนด้วยไอ้เหี้ย โดนตายแล้วจะโดนตายแล้ว
แตกปะ ระวังโดนล้วง
ลวงนะพวกเราอ่ะไปว่า
<coughs> อย่าออกจริง
เล่นมันตามโค้ดมั่งมึงอ่ะแม่งเล่นไม่ตามโค้ดเลยเดี๋ยวกูต่อยแม่งนี่ ปล่อยโค้ดกูกำลังไล่ลำ
แอบแอบไว้
โค้ดกูจะเอ็มอยู่แล้วเนี่ย
พี่จะดัน ยิงข้างพุ่มไว้นะพี่ดันเนี่ย
เอ้ยพี่วะพี่แม่งดันนี่วะ
พี่ยิงสบายอยู่เนี่ย แดงจะเกิดใจเย็นนะตัวรอเล่นนะ
ตัวรอเล่นนะอุ้ย ตัวรอเล่นด้วยว่ะเฮีย อย่าบอกนะว่า ตัวรอเล่นนะ มันคุยไอ้สัตว์
พี่ยิงเลย
ตัวรอเล่นนะคะ คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมแบกไม่พักค่ะ
พี่รออยู่นะ
จะรู้ไหมครับ พี่รอเธออยู่เต็มฟ้ารู้สึกคัก
บูมเกิดแล้ว
คำว่า
เอาไปแล้ว
มานี่เลย
มีล้างเปล่าล้างก่อนล้างก่อน
เอาไม่โดนด้วย เอาตายหนึ่งตัว แต่นี่แล้ว
จบเลยไม่ได้ล้างอ่ะไม่มีล้างเหรอ
ไม่ล้างเหรอเก็บล้างไปล้างเก็บหน้าไง ล้างดิอย่างงี้
มังกรกระแดงบนอ่ะ
ไม่มังกรวะ
ได้อยู่
โค้ชสั่งมังกรแล้วมามังกรดิบเบิงอ่ะเดินมา
รอดึงแดงได้ปะ รอดึง รอสแตนบายแดง
สแตนบายแดงแล้วไอ้เหี้ย
ดึงแดง
ดึงแดงแต่โดนยอนเลยวะ เฮียโคตรตึงอ่ะครับ ต่อยมันดิต่อยมันดิมันไส้ว่ะต่อยมันดิ
ปิงว่ะ
ต่อยมันดิ
ปิงนะเนี่ย
นั่นแหละต่อยมันดิ แรดเม็ดส้ม เม็ดส้มเลยเฮีย เม็ดส้มไอ้สัตว์อะไรเนี่ยว่า กูเล่นกับมือกูไม่อยากเล่นกับเฮียนะแอค
ไม่มีล้างให้พี่อีกแล้วเหรอ
ไม่มีลายพี่อีกแล้ววะกูเอง
กูตายอีกแล้ว อืม
เก็บล้างไว้หา
เดี๋ยวพี่ออกดูดใหญ่ดีกว่า
ดูดใหญ่แล้วแม่เย็ด กูเองมึงไม่ออกล้างให้กูกี่ไว้ดูดใหญ่แล้วนะแม่ง กูดูใหญ่อะนะไอสัตว์ ถ้าดูใหญ่กว่านี้ต้องใช้หลอดแล้ว ดีครับพี่นนท์ไม่ต้องมาดีกูไอสัตว์มาดีกูเมียมันคือใครวะ FC กวางเหลียวหลัง พวกมึงอย่าพิมพ์ทำเหี้ยอะไรวะไอสัตว์นี่มึงพิมพ์2ประโยคนะเดี๋ยวมันรู้ไอแม่เย็ด มึงเงียบๆดีมึงเล่นกันเงียบๆมาดีแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเห่าหอนไอสัตว์ มึงเรื่องเห่าหอนดีพวกมึงอะไอที่มัน
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะชนอะไรสักอย่างมันเด้งกลับ
ตึงๆหย่อนหย่อน ตึงๆหย่อนหย่อนอาเต็งตึงเต็งตึง
มีล้างไหม
มีล้างไหมไอ้เหี้ยถามแล้วว่ามีล้างไหม <laughs> เอาตายแล้ว <laughs> เอ้ยตลกว่ะเฮ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมีล้างไหมครับผมมีล้างนะครับ อุ้ยกูโดนเหี้ยอะไรเข้าไปวะเนี่ยเทปยอน
ได้ดิก็ไม่มีคนไปกันไอ้เหี้ยมันเดินมายิงเมื่อกี้
ใช่ป่ะเออ มันเดินมายิงอ่ะก็ใครต้องเป็นคนกันเหรอโลมไม่เหรอ หรือว่าต้องเป็นกูวะกูต้องกันหรือเปล่า <laughs> กูกำลังแอคเลย
เหนื่อยว่ะเหี้ยบางที
เฮ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะอะไรวะ เฮียแม่งเหนื่อยแล้วอ่ะไอ้ <laughs> ไม่ล้างทีวะไอ้แม่เย็ด เดี๋ยวไม่แบกแล้วนะไอ้สัตว์มึงไม่ล้าง นะเบื่อพวกมึง โลมไม่ล้างแม่งงอนแล้วนะไอ้สัตว์เดี๋ยวล้างไหนคะล้างตืด เอาเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ฮาตลอดไอ้เหี้ยนี่มาฮาอีกแล้ว
เวลาไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ยกูงงว่ะ
ไม่เล่นเลยเหรองงคุยก็มึงเล่นตีรี่ก็มึงเดินอย่างนั้นไอ้เหี้ยมึงจะได้เล่นคุยอะไรไอ้กูได้ดูไหมเนี่ยมึงเล่นยังไงเนี่ย 4-5 มึงเล่นไง 4-5 วะไอ้กูเล่นให้ดูป่ะตีรี่อ่ะ มึงยืนยังไงวะกูงงอ่ะ
ตายแล้วมีล้างเปล่า โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ลึกอันนี้ลึกลึก
ดูดิมันลงพี่ได้ตลอดทุกรอบเลยเว้ยไม่มีคนกันเว้ยกันลำบากมากเลยกูตายทุกตาเลยกูไม่ได้เย่นเลยอ่ะ
ไก่อากันวะ ไม่เย็นเลยอะกูไม่ได้เย็นแล้วนะเฮียกูหนีแล้วกูไม่เย็นแล้วนะนี่กูไม่เบียกเล่นเย็น
มึงดูดิผ่านพวกมึงมาได้กันได้ผ่านมาเนี่ย 3-4 ตัวนะเฮียผ่านมาหมดเลย
เออก็มันไม่ตีคนอื่นไงมันตีมึงงงเฮียวะ
ไอ้เฮีย กูควรทำไงวะ
มึงควรออกมึงควรให้กูเล่นในเฮียนี่กูยังไม่เปิดไมค์เนี่ย
อ่ะ กู <coughs> ควรทำไงดีกูงงว่ะ
<laughs> งงเฮียอะไรมึงไม่น่างงเลยก็มึงอย่างนั้นนะจะโยนหรือยังไงมึงอะไรโยนไอ้เฮีย
เฮียกูงงมากเลยปล่อยผ่านมาโดดไม่โดดที่อะไรงงปล่อย
โดดเฮียโดดเลย
หากูเดี๋ยวมึงวอน4
อะไร
คนเดี๋ยวกูเล่นคนเดียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปออกคนเดียวละ
อะไรอะไรโดดแหละไม่กันแครี่อ๋อเอามากันแหละเอามึงไปตายกูไปกูหน้าที่ดักมากันเฮียอะไร กูจะดักฆ่าเอา เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้กูยังไม่เปิดไมค์นะเว้ยกูจะดูความเวอร์ของมันนี่ขนาด3เลนแล้วเนี่ยเฮีย ยังร้องขนาดเนี้ยมึงคิดดูดิ
แพ้ช็อตนี้ก็คือแพ้เลยนะเนี่ยกูบอกให้ไอ้เหี้ยนั่นไปดานข้างบนไม่ได้เล่น
เอาตายแล้วเฮีย มาแพ้เฮียมึงก็กันดิ
นะเนี่ยแพ้แล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นอ่ะ
ก็กันดิเล่นเฮียอะไรวะมึงจะเล่นอะไรอะ
เหี้ยเหนื่อยว่ะเหี้ย
เฮ้ยสกัดยาอะไรมันรอจะร้องแล้วไอ้พีทไอ้เฮียมึงเล่นดีๆดิ มึงเล่นดีไม่อย่าร้องนะไอ้เหี้ยคนกูจะร้องแล้ว โอ
แพ้แล้วมันเหี้ย้
แพ้เหี้ยอะไรมึงไปดันอยู่อ่ะมึงก็ไปดันดิ อะไรวะแพ้เหี้ยอะไรวะสามเลนไอ้เหี้ย
มันก็เดินผ่านมาสบายๆให้ทำไง
สกัดยาตีดาก่อน กูงงว่ามึงไม่มากันวะมึงไปทำเหี้ยไม่งั้นต้องจบไปได้นะ เหี้ยแล้วก็ตายไอ้เหี้ย มีคนกันบ้านไอ้ท่าน
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้อะไรวะมึงกันบ้านเนี่ยจบแล้วเนี่ย อ้าวกูตายเลย อะไรวะเนี่ยฮะ เล่นไม่ได้อะไรวะมึงยิงยังไงไม่ได้ยิงเขาเลยฮะ ไอ้เหี้ยใครอาการมึง มึงมากับแก๊กไอ้สัตว์มึงมีหน้ามาถามคนอื่นกันเหี้ยใครอาการมึงมันต้องล้วงมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยคือมึงงงอะไรวะแล้วอยู่ดีมึงก็ไปนู่นไอ้เหี้ยอะไรของแม่งวะเนี่ย นี่ดันสามเลนแล้วเนี่ยฮะนี่สามเลนแล้วนะ คืออะไรเนี่ย ฮะ มึงพูดดิมึงมากันอะไรมึงไปทำไมกูงงมึงไปทำไมวะไอ้เหี้ยมันหน้าที่มึงไว้อยู่ดีแบบเอ้ยไม่เล่นเว้ยไม่เล่นคุยอะไรฮะมึงก็ให้เพื่อนไปเปิดไงไอ้เหี้ยดึงให้โดนแล้วก็ไปเล่นไง เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วคะแนนที่โลแล้วบนเหี้ยอะไรตั้งแต่ต้นเกมไอ้แม่เย็ดฮะแล้วคะแนนอยู่ที่โลที่กูไม่อยากเปิดไมค์ด่ามันไงเข้าใจไหมไปไล่ไปตรวจเยี่ยวเลยมึงอะทั้งคู่เลยกูเล่นเองดีกว่าไอ้สัตว์ มึงไปเลย ไปเถอะไปซะ-3ไปให้ไกลๆเจสันเป็นเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหไม่มีล้างคุยมึงมากันสองคนมึงไม่คุยกันวะไอ้เฮียกูโคตรงงเลยมึงมามึงบอกมึงมากระโลมสองคนมึงไม่มีล้างมึงก็เดินไปบวกอยู่นั่นแหละไอ้เฮียบ้าไหมเนี่ยคุยมันแพ้เมื่อกี้มึงอยู่กันนะมันกันได้นะไอ้เฮียกูแบบ อะไรวะ แล้วกูต้องการแครี่เลยไอ้เฮียนี่ก็ไปได้งั้นมันเล่น offlane นะมึงไปยืนดีๆก็พอแล้วไอ้กูเล่นดูบอกเลยเนี่ยมึงเล่นไม่เป็นมานี่กูเล่นดู มึงไปดูสกอร์กูนะไอ้เฮียมีเฮียก็เกมนั้นแน่นั้นเนี่ย